สวัสดีครับกลับมาเรียบร้อยนะครับ EP ที่ 4 แล้วนะครับ พักก่อนแล้วค่อยพากย์นะครับ ไปได้ไหมคืนกลับมาบิยอนบี้ ซิงเกตบิยอนบี้ครับ โอ้ทางทอมสันยิงเลยครับอู้ย super save ครับไปเดี่ยวเดี่ยวแล้วยิงแล้วครับ 1-0 ครับ โอ้โหลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับ วันนี้เนี่ยพาย้อนกลับไปในปี 1995 ครับในศึกลีกคัพนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะ ยังใช้ชื่อว่าโคคาโคล่าลีกคัพนะแล้วก็เป็นยุคที่สไปซ์บอยกำลังรุ่งเรืองเลยโอ้โหเป็นชื่อที่บรรดาสื่อมวลชนเนี่ยตั้งให้กับลิเวอร์พูลในยุคนั้นนะเพราะว่ามี เด็กดาวรุ่งขึ้นมาแล้วก็แหมวัยรุ่นหนุ่มๆหน้าใส ตกเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์เยอะหน่อยนะครับแม็กมานามานเรดแนปฟาวเลอร์เดวิดเจมส์อะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่ในยุคนั้นนะฮะเกมนั้นเนี่ยเป็นนัดชิงชนะเลิศครับในศึกลีกครับเจอกับโบลตันซึ่งถือว่าเป็นทีมที่สร้างความแปลกประหลาดใจพอสมควรนะครับในการโผล่มาถึงนัดชิงชนะเลิศได้นะครับผลลงเอยเป็นแบบไหนนะครับพาย้อนกลับไปในวันนั้นเลยแล้วกันครับที่เวมบลีย์นะครับลิเวอร์พูลเจอโบลตันครับโคคาโคล่าลีกคัพ 1995 ครับ นี่ครับโอ้เป็นยุคที่เพิ่งเปลี่ยนแปลงเลยนะครับลิเวอร์พูลครับจากกรามสุเนตมาเป็นรอยเอเวนครับ ซึ่งถือว่าเป็นสมาชิกบูทรูมคนสุดท้ายนะครับเริ่มเกมมานี่มีลุ้นก่อนเลยนะฮะร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับ นี่เป็นไง แม็กมานามานครับมาพักบอลที่เอ็นรัชนะครับเรดแนปเล่นกับจอห์นบาร์นยุคนั้นเนี่ยเล่นหลัง 3 นะครับแล้วก็ตรงกลางก็มีเนี่ยนะครับแม็กกาเป็นตัวฟรีแล้วก็มีจอห์นบาร์นมีเรดแนปมีเอ็นรัชยืนคู่กับร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับ ส่วนโบลตันก็ถือว่ามีหลายคนน่าสนใจนะอลันสตัฟเจสันแมคเคเทียอลันทอมสันพวกนี้นะครับกำลังโด่งดังขึ้นมาเลยบาร์นส์ครับ แทงลูกนี้เข้าไปครับ ยิงด้วยซ้ายครับร็อบบี้ฟาวเลอร์ไปตรงตัวของคีธบราแกนนะครับผู้รักษาประตูของโบลตัน มาอีกแล้วครับปีกร่างระหงมาเลยนะครับแบ็กมานามาน แหมขวัญใจของหลายๆคนครับมีเสน่ห์เหลือเกิน ดวลกับทาสกอตกรีนครับกระชากหนีไปแล้วเปิดเข้ามาแล้วให้กับโอ้โหเอียนรัชนะครับตวัดยิงด้วยซ้ายนี่ข้ามคานไปไกลเลย เพชรฆาตติดหนวดครับ เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับเอียนรัชครับในวันนั้นนี่ครับรอยแวน เคียงข้างกับรอนนี่มอแรนนะครับ คืนหลังกลับมาเดวิดเจมส์หวดไปเอาไม่ค่อยดียังได้อยู่ครับยังได้อยู่เรดแนปครับคุมเกมตรงกลางอยู่ จิมมี่เรดแนปวางยาวสวยเลยครับให้กับร็อบบี้ฟาวเลอร์ล็อกหลบหาช่องอยู่ ไปได้ไหมคืนกลับมาบิยอนบี้ ซิงเกตบิยอนบี้ครับวิงแบ็กซ้ายทีมชาตินอร์เวย์นะครับ ยิงก็ยังไม่ผ่านมือของบรานแกน โบลตันมาบ้างครับมิซูปาเชเลเนนสมัยก่อนนะครับแม่กองหน้าฟินแลนด์ครับให้กับเดวิดลี ปีกจอมขยันอีกหนึ่งคนครับ กรีนเปิดเข้ากลางไปโหม่งตั้งกลับมาแล้วก็เจสันแมคเคเทีย ยิงนี้ตรงตัวของเดวิดเจมส์ แมคเคเทียเนี่ย แหมเป็น เกิดที่เบคเกนเฮดนะครับก็อยู่ในส่วนของเมืองของลิเวอร์พูลนะคนละฝั่ง จากเมอร์ซี่ไซด์ ก็จบเกมนี้ก็ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับแมคเคเทีย เอาจับบอลลั่นซะงั้นสวนกลับครับโบตันครับแมคเคเทีย เล่นกับเดวิดลีนะครับอยู่ที่แมคเคเทียอีกครั้งหนึ่งวางไปครับลีอุ้ยถึงก่อนด้วยครับกระดกบอลไปแล้ว อุ้ยข้ามคานข้ามคานครับแหมโอ้โหเกือบไป ทุ่มเข้ามา โอ้อลันทอมสันยิงเลยครับอุ้ย super save ครับ มาปัดด้วยปลายนิ้วเลยครับอลันทอมสันนี่ peak สุดๆนี่ตอนย้ายอยู่แอสตันวิลล่าแล้วก็ถึงขั้นมีติดทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ ปีกซ้ายแต่ว่าลูกนี้ยิงด้วยขวานะครับ วอลเล่แบบ ไม่ต้องจับเลยปัดเต็มๆครับเดวิดเจมส์ super save ครับจังหวะนี้ มีเซฟแบบนี้เหมือนกันนะเดวิดเจมส์นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โดนล้อเป็นมือรั่วตลอดแม็กก้ามาแล้วไปครับแม็กก้าไปเดี่ยวๆแล้วยิงเอาละครับ 1-0 ครับโอ้โหลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับ แม่โอ้โหถอนหายใจโล่งอกเลย นาที37ครับนะฮะลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อน 1-0 ครับ สตีฟแม็กมานามาน top form นะครับในยุคนั้นนะครับ โอ้นี่พามาเองเลยนะครับกระชากเดี่ยวมาเลย จี้เข้าหาแล้วโยกหลบทางอลันสตัฟครับ แล้วก็แตะหนีกับสกอตกรีนนะครับแล้วก็ยิงลูกนี้ติดเท้าของคีธไบรแกนนิดเดียวครับแต่ก็ยัง แรงพอครับที่จะเป็นประตู โอ้โหกระชากมาจากกลางสนามเองเลยนะครับแม็กกา คือยุคนั้นนี่บอลแบบเท้าติดตะขอมากครับ ขวัญใจของหลายๆคนเลยครับในยุคของ Spice Boys นะครับ ขึ้นนำไปก่อนนะครับลิเวอร์พูล ตัดมาที่ครึ่งหลังครับ มาแล้ว แม็กกิเล่นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งกองหน้าอุ้ย เดวิดเจมส์ออกไปทำไมนะเนี่ย
There's a warning for Liverpool.
แหมเกือบไปเหมือนกันครับ
Brian, and he was unlucky. I mean,
ประเทศนั้นเนี่ยได้ยิงนะครับ
strike on him.
ดูจากจอห์นแม็กกิเล่ครับเปิดมาแล้วก็มิสุเปเทเรเนนครับ
And there's no doubt about
ยังดีครับที่มี
it. Not a lot.
น่าจะเป็นจอห์นสเกลครับที่กดดันอยู่นั้นยิงไม่ตรงกรอบ โอ้หมายเลข8ริชาร์ดสนีกนะครับ มิดฟิลด์ชาวดัชครับ ผมสลวยเชียวของโบตันเบิร์นกลับมาครับโบตันอลันทอมสันอุ้ยได้เสียวได้เสียว นี่บูสรีออกครับ กุนซือของโบตัน เรนเนป แทงทะลุตรงๆไปครับแม็กมานามาน แทงทะลุตรงๆให้กับแม็กมานามานนะครับดวลกับทางสกอตกรีนอยู่ มาเองมาเองเอาได้ด้วยครับหลบมาหนึ่งหลบมาสองแล้วยิงง่ายๆเลยครับโอ้ 2-0 ครับนาที68ครับนี่รอยเอเวนบอกมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้
That's just sheer class by him.
วันนี้ ฟอร์มเป็นพระเอกเลย
There's no other word for it.
ครับแมกกา
This guy is having the time of his life out there on that lovely pitch.
เลี้ยงเหมือนไม่มี ผู้เล่นของโบตันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
And
มาดื้อๆ
he's hit the ball over the bar 3 or 4 times.
ครับ
Watch this for a run.
ดูครับ
And the finish.
กระชากมา
If he was 30 years old and it was Ian Rush, you'd say,
หลบมา หนึ่ง คนที่ สองที่โดนนี่คือเดวิดลีนะครับ
side foot, pass it into the net.
ลงมาช่วยแล้วก็นั่นแหละครับ แปลแบบ
The keeper gets a slight hand on it, nothing he can do.
ง่ายๆเลยครับ 2-0 แล้ว
And you get the feeling that could open
อีกครั้งครับ อีกหนึ่งมุมนะครับ
doors.
ด่านแรกนี่เป็นสกอตกรีนนะ ครับ
Guess who the man of the match is going to be? Not much doubt.
แตะ หลบมาได้ แล้วก็อีก
But look at this lovely finish, as Kevin said.
หนึ่งคนครับโดนไปเรียบร้อย
He just braces it in there.
หลังนะฝั่งอหมายเลข 5 ครับเป็นมาร์ซิเกรฟนะครับ
Brannigan gets the merest of touches, but it's not enough.
2คนครับที่โดนจังๆตรงนี้ คือสเต็ปบอลดู
And Bolton, meantime, have made a substitution.
เก้ง ก้างครับแต่ว่าเอาตัวรอดใน พื้นที่
As we see it again,
แคบๆแล้วก็
Ludwig Bergson's on,
สภาวะแบบคับขัน ทำได้ดีมากนะครับแมกก้า
right back in place of Scott Green.
2-0 ไปแล้วครับ บูสเรียกเอายังไงดี <laughs> ตะโกนจนลิ้นเปื่อยแล้วนี่บูสเรียก แต่ปีนั้นต้องชมนะครับว่าโบตันมาดีมากเนี่ย
Chasing it, does well.
แมกกาเทียเปิดไปตอดเข้ามา
Lee coming in there. Paatelainen very nearly finished it off.
เดวิดลีนะฮะ
Here's Bergson.
โยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโดนโมงเคลียร์ไปได้ครับนิวรอดด็อก หนุนมาอีกทีหนึ่งบอลยังไม่ตกพื้นเอาละครับอลันทอมสันมาเหมือนกันโบตันตีไข่แตกครับ
Thompson!
2-0 เนี่ยแมกก้านาที 68 นะครับแล้วก็ลูกนี้ครับ 2-1 นาที 70 ครับอลันทอมสันครับ จุดไฟความหวังให้กับโบตันกลับมาอีกครั้งครับตามหลัง แค่
Well, we did say if anyone was going to get a goal for Bolton, I did feel it was going to be this lad.
1 ประตูเท่านั้นนะครับ โอ้โห
He's a lad I had actually, so
เปิดจาก ทางกราบขวาครับแล้ว
I'll be getting some stick
โมงเคลียร์ออกมามันไม่พ้นนะครับ
You can't take it away from him.
ระดอกและโมงหนุนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
He's been involved in everything positive that they've done. But watch this.
ปล่อยให้บอลตกพื้นนะครับ
And he just rifles in the
แล้วก็หมุนตัวยิงเลย ยังมีเวลาเหลือเฟือครับ แต่เทนเนน ยิงนี้ผ่านหน้าป่าประตูออกไปนะครับเป็นจอห์นแมกกินเล่นะครับ ลุ้นกันหน่อย <laughs> คนขวามือของรอยแวนคือดักลิเวอร์มอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งผู้ช่วยนะครับที่ทำงานร่วมกับรอนนี่มอร์แรน
Yes,
ริชาร์ดสนิก
he's worked very hard. He's stuck at his task. He has
พยายามจะทำเกมอยู่นะครับหมายเลข8นี่
chasing a lot of things.
สนิกให้กับแม็กเคเทียยิงไกล
Real whiplash shot
แหมหน้ายังละอ่อนอยู่เลย
A little bit, and Roy Evans will
ช่วงท้ายแล้วครับกดดันแล้วครับ
breathe a sigh of relief there. Everybody else on their
ลุ้นกันโอ้โหมอแรนบอกอีกนิดเดียวเว้ยอีกนิดเดียวเว้ยรอยใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว
Imagine the pride that he's feeling now for Liverpool.
เปิดออกมานะฮะช่วงท้ายเกม
Who's worked under Shankly and under Paisley and
เอียนรัชครับกระดกยาวขึ้นไป ไม่มีใครเลยครับ ก็เผาเวลาไปเรื่อย
Liverpool side of his own to Wembley, and is now just a matter of seconds
จะได้ลุ้นอีกสักเครื่องหรือเปล่าโบตันไม่ทันแล้วครับฟิลิปดอนนะครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับที่เวมบลีย์ลิเวอร์พูลครับเอาชนะโบตันได้สำเร็จครับ2-1ครับจากผลงานของคนนี้เลยนะครับสตีฟแม็กมานามานนะครับ2ประตูส่วนโบตันครับตีแต่ได้จากคนนี้ครับอารันทอมสันแต่ว่าไม่ทันการนะครับจบเกมก็แพ้ไปครับเป็นแชมป์แรกใน การคุมทีมของรอยเอเวน
Turn of the winners.
และเป็นแชมป์เดียวที่เกิดขึ้นครับในช่วงนั้นนะครับ
Really a climb of 39 steps
ช่วงที่มันเปลี่ยนถ่ายจากกรามโซเนตมา สู่ของรอยเอเวนนะครับก็มีหลาย
for Ian Rush,
คนเติบโตขึ้นมาครับ
picking up his winner's medal,
เป็นชุดที่เ ป็นกลุ่มดาวรุ่งที่น่าสนใจ
now captain of the Roy Evans team.
เลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็หลายๆ ปัจจัยครับทำให้
Well, they thought they hadn't played so well today, but they played well enough to win,
ไม่ได้ ไปถึงจุดสูงสุดครับนอกจากในการได้ แชมป์
and well enough, no doubt, for the Liverpool fans and for the neutrals watching at home.
โคคา โคล่าลีกคัพในครั้งนี้นะครับ นั่นแหละครับนั่นคือพักก่อนแล้วค่อยพากย์ของเราในเทปนี้นะครับให้ดูความยอดเยี่ยมในยุคเริ่มต้นของ Spice Boys นะครับแล้วก็มีพวกเอียนรัชพวกจอห์นบาร์เนี่ยคอยเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันเนาะนะครับคอมเมนต์บอกมาได้นะเหมือนเดิมนะครับอยากดูคู่ไหนอยากชมเกมไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากให้ทำอะไรครับ ในช่องของเราในช่องของผมนะตรงนี้นะครับบอกมาได้นะครับ ทุกเสียงเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ฝากเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้เรียบร้อยครับกับ Channel ตรงนี้นะครับ YAKDD ยักษ์ดอยแดงนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าเด้อเดี๋ยวไปก่อนครับสวัสดีครับ